สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกันเหมือนเดิมครับ กับผมปาล์ม3บาท5บาท ในช่วงของ Blues Today ครับ ที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ แน่นอนเรื่องราวมหากาพย์ไกเซโดลิเวอร์พูลกับเชลซีติดตามได้ใน Blues Today วันนี้นะครับ มีมาฝากกันยาวๆเลยครับ ซึ่งก่อนที่จะไปพูดถึงข่าวในวันนี้นะฮะ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนนะครับ ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ สิงห์ยูสุเลมอนโซดาแล้วก็เรดเลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับ ใครที่เรียกว่าอยากจะสดชื่นตลอดในการทำงานช่วงบ่ายนะฮะแนะนำเลยฮะเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดานะครับ แล้วก็ขอบคุณ Suzuki Ertiga Smart Hybrid ครับ แรงท้าฝนกับราคาพิเศษ เริ่มต้นเพียง 6.99 แสนบาทครับ ตอกย้ำ MPV สุดคุ้มค่าครับ พร้อมขับฟรี 90 วัน หรือผ่อนเริ่มต้น 4,999 บาท มีจำนวนจำกัดนะครับ ก็ใครสนใจไปดูกันได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศหรือว่าที่ www.suzuki.co.th นะครับ แล้วก็ย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับใครที่อยากจะไปดูเชลซีที่ Stamford Bridge ครับ ในราคาสุดพิเศษ เรามีราคา Early Bird ที่ 149,000 บาทนะฮะถูกที่สุดแล้วครับ สามารถชำระเป็นงวดได้ด้วยนะครับ เราจะไปดู 2 เกมฮะเชลซีกับอาร์เซนอลแล้วก็ลิเวอร์พูลกับเอเวอร์ตันนะครับ ก็ใครสนใจสามารถโทรไปสอบถามได้ฮะ 065 158 5165 หรือสามารถสแกน QR Code ที่มุมจอได้เลยนะครับ ที่ต้องบอกว่าเป็นมหากาพย์ของมอยเซสไคเซโดเนี่ยโอ้โหเมื่อวานนี้นี่ข่าวของไคเซโดคนเดียวเนี่ยผมว่าน่าจะมีเป็นเรียกว่า 10 ข่าวเลยครับ ไม่ว่าจะมาจากทั้งพอลจอยส์จาก นิซ่าคินเซล่าจากแมตต์ลอเพียบไปหมด เพราะฉะนั้นพร้อมตั้งใจฟังฮะยาวๆไปเลย แต่ว่าเริ่มจากสื่ออย่างกาเซต้าเดโลสปอร์ตกันก่อนนะครับ เขาบอกว่าโรเมลูลูคาคูเนี่ยกำลังแยกซ้อมเดี่ยวนะฮะเพราะว่ามาริโซโปเชติโนไม่ต้องการให้ความคิดในแง่ลบของเขาเนี่ยมาทำลายบรรยากาศในทีมนะครับ โอ้โหแฟนเชลซีนี่เห็นข่าวนี้แล้วสะใจกันใหญ่นะฮะ นอกจากนี้ครับมีบทสัมภาษณ์ของเบนชิลเวลครับที่พูดถึงนิโคลัสแจ็กสันครับเขาบอกส่วนตัวแล้วเนี่ยผมคิดว่าแจ็กสันเป็นกองหน้าตัวเป้าที่มีสไตล์แตกต่างจากคนอื่นมากๆ ในแง่มุมที่ดีนะครับมันน่าประหลาดใจมากที่เห็นกองหน้าเบอร์ 9 ชอบเล่นวิ่งตัดหลังนะครับ ขณะที่เลวายโควิลครับออกมาพูดถึงอนาคตของตัวเองครับบอกว่าผมอยากจะอยู่ที่เชลซีเสมอครับผมเป็นนักเตะของเชลซีและหวังว่าจะได้เป็นตำนานของเชลซีในสักวันหนึ่ง นอกจากนี้ครับเขาบอกว่าเขาพูดถึงการเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กครับเขาบอกกองหลังเท้าขวา2คนยังเล่นคู่กันในแผง back four ได้แล้วทำไมกองหลังเท้าซ้ายจะทำไม่ได้นะครับผมคิดว่าพวกคนที่พูดแบบนั้นคงหลุดไปแล้วล่ะ ผมไม่คิดว่าเท้าที่ถนัดมันจะมีผลเท่าไหร่นะครับถ้าคุณเข้าใจการเล่นในตำแหน่งนั้นนะครับ นอกจากนี้เนี่ยโควิลยังพูดถึงตัวรุ่นพี่อย่างเตียโกซิวาครับเขาบอกว่าซิวาเป็นคนตลกมากครับ ได้ซ้อมกับเขาได้ร่วมเล่นกับเขาเขาเป็นคนที่สบายสบายสุดๆเลยครับ เขารู้ตลอดว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในสนามผมไม่สามารถอธิบายได้เลยว่าเขาเก่งกาจขนาดไหนมันคงจะเป็นความหมายกับผมมากถ้าได้ลงเล่นเคียงข้างกับเขาในเกมกับลิเวอร์พูลนะครับ ขณะที่เรื่องราวซื้อขายย้ายทีมครับไปเริ่มกันที่ข่าวดีก่อนก็คือเชลซีบรรลุข้อตกลงนะฮะในการฉีกสัญญา 20 ล้านปอนด์สำหรับไทเลอร์ อดัมครับมิดฟิลด์ของลีดส์ยูไนเต็ดโดยที่นักเตะจะมีการตรวจร่างกายในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับ นอกจาก Sky Sport แล้วเนี่ยฟาบิโซ โรมาโนก็รายงานเป็น Here we go ครับว่าเชลซีบรรลุข้อตกลงคว้าตัวไทเลอร์ อดัมส์มาร่วมทีมแล้วครับด้วยเงื่อนไขฉีกสัญญา 20 ล้านปอนด์และจะมีการตรวจร่างกายและเตรียมเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับ นอกจากนั้นฮะเบนจาคอบก็รายงานบอกว่าไทเลอร์ อดัมครับจะย้ายมาร่วมทีมเชลซีแน่นอนส่วนดีลของโรเมโอลาเวียเนี่ยยังไม่ใช่เป้าหมายหลักเมื่อเทียบกับมอยเซสไคเซโดนะครับเพราะฉะนั้นใครที่กังวลเรื่องของตำแหน่งมิดฟิลด์ว่าใครจะมายืนคู่เอนโซ เฟร์นันเดสอย่างน้อยตอนนี้มีไทเลอร์ อดัมแน่นอนนะครับ นอกจากนี้ครับมีสื่ออย่างทอม รอดดี้พอลจอยส์ครับแล้วก็เดอะไทมส์รายงานว่าเชลซีปฏิเสธเสนอราคา 48 ล้านปอนด์ของเชลซีในดีลของโรเมโอลาเวียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูล 45 โดนปัดล่าสุดเชลซี 48 ยังโดนปัดเหมือนเดิมนะครับ นอกจากนี้ครับยังมีรายงานว่าเรอัลมาดริดครับกำลังพิจารณาที่จะยื่นข้อเสนอยืมตัวเกป้านะครับอันนี้เป็นรายงานจากนิซ่าคินเซล่านอกจากนี้ฮะไม่ใช่แค่เรอัลมาดริดครับเพราะว่า Sky Sport ในเยอรมันก็บอกว่าบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับเชลซีด้วยสัญญายืมตัว1ปีพร้อมออปชั่นซื้อขาดสำหรับเกป้านะครับกลายเป็นนักเตะเนื้อหอมสุดๆนะฮะสำหรับทางเกป้านะครับส่วนโรมาโน่เนี่ยเขาก็รายงานครับบอกว่าโปเชติโน่ชื่นชอบเกป้านั่นคือเหตุผลว่าทำไมเชลซีไม่ต้องการขายเขาให้กับบาเยิร์นดังนั้นเนี่ยพวกเขาต้องได้รับข้อเสนอที่ดีๆเท่านั้นครับไม่งั้นนักเตะจะอยู่กับทีมต่อไปนะครับ ขณะเดียวกันข่าวสั้นๆฮะเรื่องของบาเชียแฮมฟรีย์ มีข่าวว่าจะย้ายไปสวอนซีแบบยืมตัวรวมไปถึง breaking news ก็คือลุยส์ฮอลล์ครับก็จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่ 6 ปีพร้อมออปชั่นนะครับโดยคาดว่าตอนนี้ลุยส์ฮอลล์จะเซ็นสัญญากับคริสตัลพาเลซแบบยืมตัวจนจบฤดูกาลนะครับ ขณะเดียวกันครับมหากาพย์ของไคเซโดที่เกริ่นไว้ฮะเริ่มต้นที่เป็น breaking news ครับข่าวจากแมตต์ลอเลยนะครับซึ่งถือว่าเป็นสื่อระดับ tier top เนี่ยบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเสนอราคาที่สูงกว่าของเชลซีมากกว่าเชลซีนะครับสำหรับมอยเซสไคเซโดอย่างไรก็ตามครับตัวนักเตะยังคงต้องการย้ายไปอยู่กับเชลซีนะฮะพูดง่ายๆว่าเกทับเลยฮะสำหรับทางลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเจมส์เพียสครับสื่อชื่อดังของลิเวอร์พูลเนี่ยก็รายงานครับบอกว่าทางหงแดงเนี่ยได้ติดต่อกับไบรตันครับเพื่อขอซื้อตัวไกเซโดแต่ยังไม่ได้เสนอราคานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็มีรายงานจากทาง Sky Sport ครับ บอกว่ามี3สโมสรที่สนใจคว้าตัวไกเซโดมิดฟิลด์ของไบรตันโดยมีเชลซีและลิเวอร์พูลรวมถึงบาเยิร์นครับที่กำลังสำรวจความเป็นไปได้ในดีลนี้นะครับ นอกจากนี้โรมาโน่ครับก็รายงานต่อกันมาเลยครับว่าลิเวอร์พูลและบาเยิร์นเนี่ยได้ติดต่อกับไบรตันเกี่ยวกับมอยเซสไคเซโดและไบรตันจะยอมรับข้อเสนอที่มีมูลค่าสูงสุดพูดง่ายว่าใครยื่นค่าตัวสูงสุดจะได้นะฮะเชลซีก็กำลังดำเนินการอยู่ส่วนความรู้สึกของสโมสรอื่นๆก็คือเชลซียังคงนำหน้าอยู่ในดีลนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นไม่นานฮะก็มีรายงานจากนิซ่าคินเซล่าบอกว่าไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยไม่ได้มีเงินทุนระดับนั้นนะครับและยังไม่ได้ติดต่อไปหามอยเซสไคเซโดอันนี้มีความเป็นไปได้ครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเพราะบาเยิร์นเนี่ยกำลังงุ่นง่านกำลังยุ่งกับการปิดดีลทางแฮร์รี่เคนในราคาประมาณ90กว่าล้านปอนด์นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าบาเยิร์นไม่น่ามาเอาไกเซโดนะฮะ ขณะที่โรมาโน่ก็บอกว่าไบรตันเนี่ยจะขายให้กับผู้ที่เสนอราคาที่สูงที่สุดโดยที่ลิเวอร์พูลกำลังวางแผนจะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่งช่วงดึกมี breaking news ครับเขาบอกว่าไบรตันเนี่ยต้องการจัดการมอยเซสไคเซโดในคืนนี้ การเสนอราคามีเพียงของเชลซีและลิเวอร์พูลการตัดสินใจของผู้เล่นเนี่ยมันสำคัญมากๆนะครับ ขณะที่สื่อใน Sky Sport ก็เปิดเผยเรื่องราววงในบอกว่าไกเซโดเนี่ยแกเก็บของออกจากทีมเมื่อ5วันก่อนครับแล้วก็ไม่ได้กลับไปที่ไบรตันตั้งแต่นั้นมาครับตอนนี้เขาอยู่ในลอนดอนเพื่อรอให้มีบางอย่างเกิดขึ้นคือหัวเด็ดตีนขาดประมาณว่ากูจะไม่กลับแล้วนะฮะ ขณะที่พอจอยส์ครับจากเดอะไทมส์บอกว่าลิเวอร์พูลได้ติดต่อกับไบรตันเพื่อแจ้งความสนใจในการเซ็นสัญญากับไกเซโดและอาจแย่งชิงกองกลางรายนี้นะครับ โดยที่พอจอยส์ก็รายงานหลังจากนั้นเพิ่มเติมบอกว่าลิเวอร์พูลเชื่อว่ามอยเซสไคเซโดเนี่ยยังมีแนวโน้มในการย้ายไปอยู่กับเชลซีมากกว่าพวกเขานะครับ ส่วนแมตต์ลอครับก็รายงานครับ บอกว่าอันนี้ช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับประมาณตี 4 ตี 5บ้านเราเลยนี่ล่าสุดเลยนะฮะบอกว่าเชลซีมีแนวโน้มที่จะเสนอราคาใหม่90ล้านปอนด์บวก add-on อีก10ครับ ในดีลของมอยเซสไคเซโดแล้วก็เชลซีหวังว่าน่าจะเพียงพอในการบรรลุข้อตกลงกับทางไบรตันนะครับ ซึ่งเดลี่เมลก็รายงานบอกว่าไคเซโดเนี่ยต้องการย้ายไปเชลซีและข้อตกลงส่วนตัวได้ตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เหลือเนี่ยก็มีฟุตเมอร์คาโต้รายงานบอกว่า เชลซีเนี่ยต้องการมาโกวารัติไปร่วมทีมครับหลังจากนักเตะไม่อยู่ในแผนของเอนริเก้รวมไปถึงไซมอนฟิลิปก็บอกว่าเชลซีสนใจมาโกวารัตินะครับซึ่งล่าสุดดูเหมือนว่ามีโอกาสจะไปซาอุมากกว่านะครับ อ่ะนี่เป็นมหากาพย์ที่เกิดขึ้นในเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับในดีลของโมเสสไคเซโดโอ้วุ่นวายขายปลาช่อนมากนะครับพูดง่ายๆสรุปเลยนะฮะตอนนี้เนี่ยสื่อรายงานตั้งแต่เที่ยงคืนที่ผ่านมาจนถึงเช้านะครับโอ้โหต้องบอกว่าเข้มข้นมากๆต้องลุ้นกันครับว่าลิเวอร์พูลจะยื่นข้อเสนอจริงอย่างที่เป็นข่าวหรือเปล่าแต่แมตต์ลอเนี่ยรายงานว่าเชลซียื่น 90+10 ทีนี้เนี่ยถ้าไบรตันยังปฏิเสธก็ไม่รู้ว่าจะออกหน้าไหนเหมือนกันนะฮะแต่ในทิศทางของข่าวเนี่ยดูเหมือนว่าไบรตันก็คงให้นักเตะตัดสินใจแล้วก็แทบจะทุกสื่อรายงานว่าไคเซโดเนี่ยอยากย้ายมาเชลซีนะครับ รอลุ้นกันต่อไปครับสำหรับดีลนี้ครับก็ขอบคุณทุกท่านมากๆที่รับฟังครับใครอยากสนับสนุน กับการที่ผมติดตามข่าวยันเช้าเลยนี่ฮะก็สามารถส่งดาวหรือว่า Super Sticker Super Chat เพื่อเป็นกำลังใจกับผมแล้วก็ทีมงานกันได้แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ